Right or Wrong ติดจอเสี่ยงเป็นออทิสติกเทียมใช่หรอ
ใช่หรอ ติดจอเสี่ยงเป็นออทิสติกเทียม และออทิสติกเทียมคืออะไร
สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีค่ะ
Right
All wrong
หมอคอนเฟิร์ม
หมอคอนเฟิร์ม
หมอเย็นครับ
หมออ้อมค่ะ จากศูนย์กุมารเวช โรงพยาบาลกรุงเทพ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอ๊ะ
เราจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ
หมออ้อมครับมีคุณพ่อคุณแม่ถามถึงว่าออทิสติกและออทิสติกเทียมเนี่ยไม่ทราบว่าเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ
ค่ะ ออทิสติกคือการที่เด็กอ่ะขาดการสื่อสารค่ะ ไม่มองหน้า ไม่สบตา แล้วก็ไม่สามารถแสดงความต้องการได้ค่ะ แล้วก็มีการตอบสนองทางอารมณ์ที่ผิดปกติไป ส่วนออทิสติกเทียมดูคล้ายกันมากเลยค่ะ แต่ปัญหาเนี่ยเกิดจากการเลี้ยงดูค่ะ
หมออ้อมครับผมได้ยินมาว่าออทิสติกเทียมเนี่ยบางทีเจอในเด็กที่มีการติดพวกหน้าจอแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์เป็นเวลานานไม่ทราบว่าการติดหน้าจอเนี่ยส่งผลต่อพัฒนาการด้านใดบ้างนะครับ
ค่ะ ส่งผลต่อพัฒนาการหลายด้านเลยค่ะ มีทั้งด้านภาษา ด้านอารมณ์ ด้านสังคม การเรียนรู้ นอกจากนั้นยังทำให้เกิดโรคอ้วน แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาด้านการนอนด้วยค่ะ
พอเรารู้อย่างนี้แล้วว่าการติดหน้าจอเป็นเวลานานเนี่ยมีผลกระทบต่อด้านพัฒนาการแล้วก็เสี่ยงที่จะเป็นออทิสติกเทียมไม่ทราบว่าจะมีวิธีการอะไรที่จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในการที่จะทำให้ลูกเนี่ยดูหน้าจอน้อยลงหรือว่าหลีกเลี่ยงจากการดูหน้าจอได้บ้างครับ
ค่ะ การที่ดูหน้าจอน้อยลง เราก็จะต้องจำกัดเวลาการดูหน้าจอของเด็กค่ะ แล้วก็ต้องเลือกเรื่องให้เหมาะสมกับอายุของเด็กด้วยค่ะ ส่วนการที่ทำให้เราหลีกหนีจากหน้าจอได้ก็อย่างเช่นการเล่นกับลูกค่ะ พาออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ หรือว่าการวาดรูประบายสี การอ่านหนังสือกับลูกก็ช่วยให้เราใช้เวลาที่มีร่วมกันได้อย่างมีคุณภาพค่ะ
หมออ้อมครับสรุปว่าติดจอเนี่ยเสี่ยงเป็นออทิสติกเทียม Right or Wrong ครับ
Right. Right. Right ใช่เลยค่ะ ถ้าเผื่อว่าลูกติดจอมีโอกาสที่จะเกิดออทิสติกเทียมได้ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สงสัยว่าลูกเป็นออทิสติกหรือว่าออทิสติกเทียม สามารถพามาพบคุณหมอได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปสนุกๆ ได้สาระความรู้ดีๆ ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ